จากนิทานปรัมปราประจำนักขราพิมายได้ร่ายเรื่องราวของท้าวปาจิตนางอรพิมไว้ว่า พระเจ้าอุทุมราช กษัตริย์ผู้องอาจเกรียงไกลและเป็นใหญ่ในนครธมธานี มีพระโอรสรูปงามนามว่าท้าวปาจิต ครั้นเมื่อท้าวปาจิตเจริญพระชันษา พระบิดาจึงมีพระบัญชาให้ทหารเป่าประกาศ คัดหาหญิงงามจากทั่วสารทิศมาให้ท้าวปาจิตเลือกเป็นคู่ครอง แต่หามีหญิงใดต้องพระทัยไม่ พระเจ้าอุทุมราชจึงโปรดให้โหรหลวงตรวจดูดวงชะตา ซึ่งโหรทำนายว่า เนื้อคู่ของท้าวปาจิตนั้นยังอยู่ในครรภ์ของหญิงชาวนา ที่อาศัยอยู่ในเขตเมืองที่รุ่งเรืองเฟื่องฟูอยู่ยังแดนไกล โดยให้สังเกตว่าหญิงตั้งครรภ์ผู้นั้นจะมีเงากลดกั้นไว้ให้แลเห็นชัดเจน เมื่อท้าวปาจิตได้สดับตรับฟังดังนั้น จึงออกเดินทางไปสืบเสาะค้นหาเนื้อคู่ตามคำทำนาย ผ่านหมู่บ้านน้อยใหญ่ตามรายทาง จนมาถึงบ้านสำริดให้บังเอิญเพ่งพิศพินิจเห็นหญิงท้องแก่กำลังดำนา มีชื่อว่ายายบัว ซึ่งเหนือหัวของนางมีเงาคล้ายกลดกั้นตรงตามคำทำนาย ท้าวปาจิตจึงเข้าไปแสดงตัวว่าเป็นใคร แล้วบอกยายบัวไปว่าจะอยู่ช่วยทำนาจนกว่าจะคลอดลูก ซึ่งหากบุตรเป็นชายจะยกย่องให้เป็นน้อง แต่ถ้าเป็นหญิงจะขอไปเป็นมเหสี จำเนียนการผ่านไป ยายบัวคลอดทารกเป็นอิสตรี งามอรชรผิวพรรณผุดผ่องเป็นยองใหญ่ และตั้งชื่อให้ว่าอรพิม ครั้นเมื่อนางอรพิมเจริญวัยเข้าสู่วัยสาว ก็ผูกสมัครรักใคร่กับท้าวปาจิต จนกระทั่งรักสุขงอม ท้าวปาจิตตัดสินใจเดินทางกลับไปยังนครธมเพื่อยกขันหมากมาสู่ขอ และรับนางอรพิมกลับไปอภิเษกสมรสด้วย ขณะที่ท้าวปาจิตกลับไปยังนครธม พระเจ้าพรหมทัตเจ้าผู้ครองนครใหญ่ที่นางอรพิมอาศัยอยู่ ได้ยินคำร่ำลือถึงรูปโฉมโนมพรรณอันงามล้ำของนาง จึงมีรับสั่งให้พระยารามไปรับตัวนางเข้าวัง นางอรพิมสุดที่จะขัดขืนฝืนพระราชประสงค์ได้ จึงตั้งจิตอธิษฐานเอาไว้ว่า ถ้ามิใช่ท้าวปาจิตแล้วไซ หากผู้ใดมาแตะต้องตัวนาง ขอให้ทั่วสารพางของนางร้อนดุจไฟประไลกัน พระเจ้าพรหมทัตจึงมิอาจแตะต้องตัวนางได้ นางจึงได้ทูลว่าให้รอพี่ชายมาถึงก่อน แล้วนางจะยอมเป็นพระมเหสี ฝ่ายท้าวปาจิตเมื่อยกขบวนขันหมากมาถึงระหว่างทางแถวลำน้ำแห่งหนึ่ง จึงได้ยินข่าวจากชาวบ้านว่า พระเจ้าพรหมทัตตรัสสั่งให้นำตัวนางอรพิมเข้าวัง เมื่อได้สดับตรับฟังเรื่องราวดังกล่าวทำให้ท้าวปาจิตเกิดโทสะโยนข้าวของเครื่องขันหมากที่จะนำมาสู่ขอนางอรพิมทุ่มทิ้งลงน้ำด้วยความโกรธาเป็นยิ่งนัก จากนั้นท้าวปาจิตจึงปลอมตัวเป็นชาวบ้านย่านสำริดแล้วออกเดินทางไปยังพระราชวัง เพื่อหวังจะนำตัวนางอรพิมกลับมา เมื่อมาถึงประตูวังก็แจ้งแก่นายประตูว่าจะขอเข้าไปเยี่ยมน้องสาวที่ชื่ออรพิม นายประตูก็พาไปพบ ครั้นเมื่อประสบหน้าท้าวปาจิตนางอรพิมก็ร้องว่า อ้อ พี่มา คำซึ่งเล่าขานในการต่อมาว่าถูกเรียกเพี้ยนเปลี่ยนไปกลายเป็นพิมาย ชื่ออำเภอหนึ่งของจังหวัดนครราชสีมาที่ปรากฏมาถึงปัจจุบันนี้ เมื่อพระเจ้าพรหมทัตทราบเรื่องก็ดีใจที่นางอรพิมได้พบพี่ชาย เพราะนางจะได้ยอมถวายตัวเป็นมเหสี จึงจัดหาเหล้ายาข้าวปลาอาหารอย่างดีมาต้อนรับขับสู้ท้าวปาจิต แต่การกลับไม่เป็นอย่างที่คิด พระเจ้าพรหมทัตถูกนางอรพิมมอมเหล้าจนเมาหมายไม่ได้สติ ท้าวปาจิตจึงใช้พระขันฟันคอขาดกระเด็นณที่ตรงนั้น แล้วทั้งสองก็ช่วยกันฝ่าฟันอุปสรรคนานา กว่าจะกลับถึงเมืองนครธมและได้อภิเษกสมรสกันในที่สุด